วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมคอนโดมิเนียมสุดหรูที่เปรียบเสมือนดั่ง rare item ในเมืองพัทยากันครับ
เพราะโครงการนี้ตั้งอยู่ริมหาดวงอมาตย์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในทำเลที่แพงและหายากที่สุดเลยค่ะ
และที่สำคัญทุกยูนิตหันหน้าเข้าสู่ทะเล ให้คุณได้มีวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ ชมกันทุกวัน
โครงการนี้มีชื่อว่า อารมณ์วงอมาตย์พัทยา
อารมณ์วงอมาตย์พัทยา ตามมาชมความรื่นรมย์ของการใช้ชีวิตในพัทยาในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นในรายการของเราวันนี้กับพวกเรา
แอบดูคอนโด
เป็นไงครับคุณบามครับ
โอ้โห พามาพัทยาทั้งที เลยก็จะต้องขอแบบว่าเนี่ยค่ะขอสัมผัส
เรา สัมภาษ ณ์นิดหน่อย
พื้นทรายแล้วก็ขอสัมผัสลมทะเล
ก่อนอื่นต้องบอกว่าพัทยาช่วงนี้ไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลยครับใครที่เคยมาช่วงก่อนโควิดแล้วกัน
ค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมากเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับมีการจัดการนะครับพื้นที่แล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยดูดีมากพื้นที่ที่คนอยู่กันที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นเต็นท์เนี่ยก็น้อยลงไปเยอะ
ใช่ หลาย ๆ จุดก็มีการนำสายไฟฟ้าลงดินแล้วด้วย และที่สำคัญนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าพัทยากำลังจะเป็นเมืองสำคัญของ EEC เป็นโครงการของภาครัฐต่าง ๆ เพราะฉะนั้นนะ หลาย ๆ อย่างในอนาคตเนี่ยก็จะสะดวกสบายมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างคะ
แน่นอนครับว่าเมื่อมี EEC มาแล้วนะครับการคมนาคมก็จะเปลี่ยนแปลงไปเราจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เชื่อมต่อ3สนามบินไล่มาตั้งแต่ดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินอู่ตะเภาซึ่งจะได้รับการยกระดับให้เตรียมพร้อมการเป็นสนามบินนานาชาติด้วย
ต่อไปก็คือจะมาง่ายกว่านี้อีก
แน่นอนครับ
จะมีรถไฟมาถึงพัทยาแล้ว
ใช่นั่งมาสบายๆเลย
โอ้โห
เพราะวันนี้เราจะพาคุณมาชมนะครับไลฟ์สไตล์ที่น่ารื่นรมย์ของพัทยาร้านอาหารอร่อยๆนะครับบรรยากาศดีๆที่นี่มีซ่อนอยู่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมาเราจะพาทุกคนมาชมไปพร้อมๆกับเราในวันนี้ครับที่เดินมาเนี่ยตัวแหละสังเกตว่าทำไมมันสงบมาก
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ที่หาดวงอมาตย์
หาดเนี้ยมีความพิเศษตรงที่ว่าหาดเนี้ยเป็นหาดที่ไม่มีถนนตัดผ่าน เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเตียงผ้าใบ
ครับ
เต็นท์ผ้าใบหรืออะไรที่จอแจ จะมีความเป็นส่วนตัว
ใช่
ยิ่งถ้ามีที่พักอยู่แถวนี้ สังเกตว่าใครที่อยากได้ที่พักที่ติดหาดแบบนี้จริงๆ คุณก็จะต้องมาจองนี่พวกโรงแรม 5 ดาวต่างๆ ที่อยู่แถบนี้
ใช่หรือมากินร้านอาหารที่เขาอยู่แถวนี้นะครับ
ใช่ซึ่งตอนนี้คุณต้น
ครับ
เรากำลังจะไปร้านอาหารกัน
เราได้เปียกแล้วนะครับผมมาถึงพัทยาแล้วเรียบร้อย
ขออนุญาตขึ้นก่อน ขออนุญาตหาที่นั่งเลย
นะครับ ได้เลยครับเชิญครับ
เตียงฟ้าๆแบบนี้ดิฉันขอตรงร่มๆนี่
อ่ะไปและนี่นะครับเราก็มาถึงแล้วร้านที่อยู่ข้างๆกับ ที่ตั้งโครงการเรา
ค่ะ
นี่ก็คือร้าน Surf and Turf นั่นเอง
นั่งก่อนอะไรก่อน
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศเป็นไงฮะ
เป็นร้านอาหารที่ มีความเก๋ไก๋มาก
เป็นหนึ่งใน สองร้านที่เราจะพาชมวันนี้
จะมีอีกร้านเหรอคะ
มีครับอันนี้เราเซิร์ฟก่อน
อ๋อโอเค
เพราะว่านี่อยู่ใกล้กับคอนโดของเราวันนี้เลย
ได้งั้นเดี๋ยวขอทานเบาๆก่อน
ได้ครับ
ขออนุญาตเรียก
เรามาถึงร้านที่คุณต้องการแล้วครับ ร้านซูชิครับผมเข้ามาเลยครับผม
ดีใจ เฮ้ยเดี๋ยวค่ะไม่ใช่ทางเข้าค่ะทางเข้าอยู่ตรงนู้นค่ะ
ฮะ อ๋อ
ตอนนี้นะคะ
ว่ามีต้นไม้ครับ
เราอยู่กันที่ร้านโรนินซึ่งร้านเนี้ย
แน่นอน เป็นที่
คุณถ้าที่ฉันถ่ายลงไปจะมีใครรู้ไหมว่าฉันอยู่พัทยา
และเป็นที่กล่าวขวัญเลย แล้วก็ได้บรรยากาศญี่ปุ่นแท้ๆมีสวนหินมีอะไรพวกนี้ด้วย
โอ้โห
เราจะพาไปชมและไปชิมกันวันนี้นะครับ คุณบามครับ
ค่ะ
เราได้ไปสัมผัสนะครับไลฟ์สไตล์ที่สุนทรี เป็นไงครับอารมณ์ตอนนี้เป็นยังไงครับ
อารมณ์ดีค่ะ
ครับผมเนี่ยสองข้างทางคุณดูสิ ได้เห็นแบบต้นไม้สีสันต่างๆนะครับสวยงาม
ได้ยินเสียง แมลง
แล้วก็นี่ครับมีความเป็นธรรมชาติที่เขานำเข้ามานะครับทำให้เราเกิดอารมณ์และบรรยากาศที่สัมผัส
ค่ะ ที่สุนทรี
ได้อย่างสุนทรีที่นี่
ถูกต้อง
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ sales gallery ของที่นี่ก็คือตั้งอยู่ในโครงการจริงที่จะสร้างขึ้นเนี่ยแหละพื้นที่จริงๆก็จะอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ ขึ้นไปชมห้องตัวอย่างคุณก็จะได้เห็นวิวจริง
ถ
ทีู่จะได้จากการอยู่อาศัยที่นี่
ก คุณไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าคุณดูภาพเอ๊ะฉันจะเห็นวิวระดับไหนเพราะว่าโครงการนี้นะคะชั้นพักอาศัยเริ่มตั้งแต่ชั้น3ซึ่งตั้งแต่ชั้นพักอาศัยเนี่ยคุณก็เห็นทะเลแล้วก็คือแบบ ทะเลอยู่ไกลแค่เอื้อม
ใช่ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในบรรยากาศนะครับของ sales gallery ซึ่งดึงเอากลิ่นอายและอารมณ์ของล็อบบี้จริงๆ มาไว้ที่นี่ด้วยครับ
อินไปตามค่ะ อินไปตามอารมณ์
ครับที่เห็นนะครับบรรยากาศแล้วก็งานต่างๆที่ออกมามีสไตล์ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าโครงการนี้นะครับเป็นความร่วมมือของหลายๆฝ่าย ที่ทั้ง Developer ซึ่งมีความสนใจและความถนัดในพื้นที่มาพัฒนาพื้นดินแปลงนี้ ซึ่งเป็นพื้นดินแปลงที่หาได้ยากในพัทยานะครับบนหาดวงอมาตย์ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมากที่สุดแห่งหนึ่ง ที่นี่เลย
โครงการนี้นะคะ มีความร่วมมือของ Developer 3 ฝ่ายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Urban Property A+ Development Group และบ้านศิริสา 3 บริษัทนี้นะคะ ก็มีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญ แล้วก็มีประสบการณ์ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มายาวนาน
นอกเหนือจากด้านการพัฒนานะครับ
ค่ะ
คนที่เป็นดีไซเนอร์ของโครงการนี้ก็เป็นความร่วมมือของ 3 ฝ่ายเหมือนกันที่เป็นสุดยอดของคนไทยที่สร้างผลงานระดับโลก จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมภาพโครงการและห้องตัวอย่างที่นี่กันครับ
นี่
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมความพิเศษของโครงการนี้เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาตินี่แหละ มีการออกแบบไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Interior หรือว่า Exterior Design รวมไปถึง Landscape ต่างๆ
ครับ
ให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ เสมือนว่าเรามาพักอยู่บ้านพักตากอากาศที่เป็นแบบ ให้อารมณ์สุนทรีตอบโจทย์การพักผ่อนอย่างแท้จริง
คือโครงการนี้นะครับคอนเซปต์ของเขาก็คือ Sense the Masterpiece ทำให้เราได้สัมผัสนะครับถึงความล้ำค่าของโปรเจกต์นี้ มันมีตั้งแต่พื้นดินแปลงนี้ครับ ที่บอกว่าอยู่บนหาดวงอมาตย์หาดที่ private มีราคาแพงมากที่สุดแห่งหนึ่งในพัทยา
เป็นที่ดินฟรีโฮด้วย
ใช่ครับ
หมายความว่าคุณสามารถครอบครองสิ่งนี้แล้วตกทอดไปรุ่นสู่รุ่นได้เลย
ส่งต่อ ใช่
เขารังสรรค์ตัวตึกออกมาเนี่ยให้ออกมาเป็นตึก Single Span Tower สุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็น iconic สำคัญแห่งใหม่ของพัทยาเลยทีเดียว
คิดดูดิครับ นี่คืออาคาร 55 ชั้น ในรูปแบบของ Single Load Corridor หมายความว่าคุณเดินผ่านนะครับออกมาจากลิฟต์
ค่ะ
ไม่มีห้องฝั่งตรงข้ามคุณเลย เพราะจะมีห้องฝั่งเดียวก็คือฝั่งที่หันหน้าทุกยูนิตเข้าสู่ผืนทะเล
ไม่ว่าคุณจะอยู่ห้องไหน ชั้นไหนคุณได้วิวทะเล ไปครอบครองอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
โครงการนี้นะคะมีพื้นที่เกือบ 4 ไร่เลยทีเดียว ตัวอาคารพักอาศัยนะคะ จะมีความสูง 55 ชั้น
เขาจะแบ่งเป็น 3 โซนนะครับ ก็คือมีโซน Serenity ด้านล่างนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีที่พักอาศัยอยู่ที่ 7 ยูนิตต่อชั้นครับ ขึ้นมานะครับบริเวณโซนกลางของอาคาร
ค่ะ
นะครับมีโซน Reflection ตรงนี้ก็จะมีที่พักอาศัยลดลงไปเหลือแค่ 6 ยูนิตต่อชั้น และด้านบนสุดนะครับความพิเศษก็คือเป็น Horizon Zone เนี่ยจะมีเพดานสูงกว่าชั้นอื่นๆ ก็คือสูงถึง 3.5 เมตร
อ๋อ เราก็จะมีอีกอาคารหนึ่งจะเป็นอาคารเล็กๆอยู่ด้านหน้านะคะ
ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่อยู่บริเวณริมชายหาด เขาให้มา 2 ชั้น มีชั้นใต้ดิน แล้วก็มีauto parking อยู่ด้านล่างด้วยค่ะ เริ่มจากชั้นใต้ดินนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเด็กค่ะ ซึ่งสระนี้นะคะ มีสไลเดอร์เชื่อมต่อมาจากสระว่ายน้ำชั้นหลักที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งด้วย มีห้องออนเซ็น มี steam ซาวน่า สปาซาลอน แล้วก็ยังมีห้องสำหรับคนขับรถด้วยค่ะ จากนั้นก็ขึ้นกันมาที่ชั้น 1 ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบ free form เลย เอาไว้ว่ายน้ำชิลๆชมวิวทะเล ชมพระอาทิตย์ตกดินได้เลยค่ะ พอขึ้นกันมาที่ชั้น 2 นี้นะคะ เขาก็จะมีห้องฟิตเนส มีห้องโยคะ มีกอล์ฟ simulator theater room นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถเดินขึ้นบันไดค่ะ ไปยังบริเวณ rooftop ด้านบนได้ ทำให้คนที่ขึ้นมาอยู่ด้านบนนี่นะคะ สามารถเห็นวิวทะเลได้แบบโล่งๆ สบายตามาก รับกลิ่นไอทะเลได้เต็มๆ จะมาออกกำลังกายเบาๆ จะมาเล่นโยคะ หรือจะมาวิ่งจ็อกกิ้ง ก็เปลี่ยนบรรยากาศได้ดีมากค่ะ
คือตรงนี้เขาเรียกว่า Beach Facility พื้นที่ส่วนกลางมากมายหลายอย่างให้คุณได้มาใช้ โครงการนี้ความพิเศษคือเขามี service ระดับ 5 ดาวเลยทีเดียว
เหมือนคุณ
หมายความว่า
อยากจะมาบ้านพักตากอากาศ แต่คุณมีพ่อบ้านต้อนรับคอยดูแลคอยอำนวยความสะดวกต่างๆ
อือหือ
อยากจะนวด อยากจะทำสปา ก็จะมีบริการ concierge นี่แหละ ที่เราจะเป็นเพื่อนคู่ใจเวลาเรามาพักที่นี่ครับ
ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ บริเวณชั้นพักอาศัยเขายังมีพื้นที่ส่วนกลางให้ด้านบนอีก 3 ชั้น คือจะมีชั้น
ครับ
53 54 55 ไล่ขึ้นไปใช่ไหมคะ
เป็น triple floor ด้านบนเลย
ถูกต้อง
ชั้น 53 เป็นสระว่ายน้ำออกเพื่อออกกำลังกาย
ค่ะ
lap pool ขนาดใหญ่
อืม
ถัดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น private jacuzzi ซึ่งจะมี section ประมาณ 5 สระย่อยนะครับ ให้เราเนี่ยได้เข้าไปใช้บริการได้แบบส่วนตัวได้หนึ่ง
เครื่องออกกำลังกาย มีเครื่องออกกำลังกายในนั้นด้วย
มีเครื่องออกกำลังกายในน้ำ และชั้นบนสุดนะครับ คุณก็จะมีพื้นที่เป็น sky lounge ให้คุณได้ใช้งาน และมีห้องจัดเลี้ยงนะครับ เป็นส่วนตัวรองรับคนที่ถึง 30-40 คนเลย
ถูก อยากเห็นแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูห้องตัวอย่างกันนะครับ
ค่ะ สำหรับ type ห้องของโครงการนี้นะคะ มีห้อง 3 type ด้วยกันก็คือมีแบบ
ครับ
one bedroom two bed แล้วก็ penthouse อย่างห้องนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด 38 ตารางเมตร ซึ่งโครงการเนี่ยมีห้องเริ่มต้นที่ 37.5 ไปจนถึงใหญ่ที่สุดเลยก็คือจะเป็น 210 ตารางเมตรเลยทีเดียวซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่
อืม
6.2 ล้านบาท ซึ่งก็คือเป็นห้องนี้ในราคาเริ่มต้นนี้
ครับผม
ห้องแบบ one bed ราคาสูงสุดอยู่ที่ 15.2 ล้านบาทค่ะ
แล้วมาดูกันนะครับว่าคอนโดที่เขาทำไว้เหมือนเสมือนเป็นบ้านพักตากอากาศหลังที่2เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นยังไงนะครับ นี่พอบ้านตากอากาศเนื่องจากเราไม่ได้มาทุกวันใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีระบบระบายอากาศ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้ห้องเนี่ยมันอับเกินไป
ค่ะ
เขาก็ทำช่องไว้นะครับ เพื่อให้ เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถที่จะเปิด
ระบายได้ในกรณีที่เราไม่ได้มาห้องนานๆ
ไว้ใช่ให้
เราก็เปิดไว้ได้ อ๋อ นี่เขาก็คิดเผื่อแล้ว
ใช่ครับ แล้ววิธีการดูแลนะครับ
ต่อมา
เขาก็มีให้ Digital Door Lock มาเรียบร้อยแล้วนะครับของ
ค่ะ
Samsung นะครับ ห้องนี้เนี่ยเขาขายแบบ fully fitted นะครับ สิ่งที่เขาจะให้มาก็คือชุดครัวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำและตู้เสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
เราจะพามาดูว่านอกเหนือจาก สิ่งที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานโครงการจัดห้องตัวอย่างเป็นยังไงมาชมไปพร้อมกันนะครับ
นี่คือส่วนของเคาน์เตอร์ครัว โครงการจะให้เคาน์เตอร์ครัวมาแบบนี้
หน้าบานก็คือเป็นเฟรมอลูมิเนียมแล้วก็เป็นกระจกนะครับ
ถูก แล้วก็ top เห็นเป็นหินสังเคราะห์เป็นหิน terrazzo
เขาจะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือจะมี hob hood มาให้
ค่ะ
ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็เตรียมพื้นที่สำหรับเราไว้จัดใส่เป็นตู้อบนะครับหรือว่าตู้เย็น built-in ที่แนบสนิทแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเขาจะทำโครงออกมา
เขาทำโครงมาให้เราก็ไปเลือกตู้เย็นที่เราถูกใจใส่เข้ามาตรงนี้แบบพอดีได้เลย
นะครับ
เราก็ทำตรงนี้เป็นมุมรับประทานอาหารได้
ใช่พื้นที่เนี่ยมันมีเพียงพอนะครับในส่วน dining นะฮะเปิดให้วางโต๊ะกินข้าว2ที่นั่งได้ถัดเข้ามาครับตรงนี้ที่เห็นว่าโล่งๆนะครับจริงๆแล้วอ่ะสามารถกั้นห้องเพื่อความเป็น
ค่ะ
private ตอนเวลาเราพักผ่อนได้
กั้นได้ยังไงทำให้ดูหน่อย
เพราะว่า จะมีบานเลื่อนตรงนี้นะครับที่เขาจะทำไว้ให้
อ๋อคือเขาทำมาให้แล้วด้วย
นะครับเมื่อเราปิดเนี่ยก็จะกั้นส่วน
กั้นส่วนให้เป็นสัดส่วนขึ้น แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวในการใช้งานในแต่ละสัดส่วน
ถ้าสมมติคุณอยากจะรับแขกใช่ไหมครับคุณก็สามารถกั้นตรงนี้แล้วก็จะได้ Open Plan โล่งๆแบบนี้นะครับด้านนอกสิ่งที่เป็นจุดขายของโครงการนี้ก็คือกระจก
นี่ ค่ะ ดิฉันเอง
ไม่ใช่ครับผมครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
กระจกแบบ Full Height ครับคุณบ๋ำ
โอ้โห
เมื่อเทียบกับตัวคุณแล้วเห็นไหมฮะกระจกใหญ่มากนะครับ
ก็คือถ้าเทียบกับดิฉัน กระจกใหญ่มากจริงๆค่ะ
ครับผมครับมันก็เหมาะกับการที่คอนโดตั้งในพิกัดที่ติดริมทะเลนั่นเอง
ถูก ความพิเศษของโครงการนี้คือไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของห้อง คุณจะยังมองเห็นวิวทะเลได้นะคะ เราลองไปเทสว่าเราอยู่ในห้องน้ำกันดีกว่า
ครับ ไหนฮะ
ค่ะ
คุณอยู่ในห้องน้ำคุณยังเห็นวิวทะเลได้เหรอครับ
อ๋อ ถูก นี่ไง เห็นไหม เขาให้บานกระจกแบบนี้เลยตอนคุณอาบน้ำ
ครับ
แอบมอง โอ๊ยลูก อ๋อ เล่นน้ำอยู่เห็น
ลูกเล่นน้ำอยู่ที่ทะเลเหรอฮะโอ้คุณมองไปไกลคุณต้องมีอยู่ชั้นประมาณชั้นเตี้ยๆนะ
เห็นค่ะ ดิฉันตาดีมาก
ครับผมครับ
ก็คือห้องน้ำเราก็จะได้แบบนี้เลยพื้นที่ตรงนี้จริงๆก็จะว่าง
ครับ
คุณสามารถรังสรรค์ให้เป็นชั้นวางของหรือว่าจะทำตู้เพิ่มก็ได้
และสิ่งที่เขาให้มานะครับก็คือตู้เสื้อผ้านะครับเป็นหน้าบานโปร่งแบบนี้และสิ่งสำคัญก็คือการเลือกสเปคนะครับของดีไซเนอร์ในการให้เข้ากับห้องที่อยู่ใกล้ริมทะเลแบบนี้เนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็ใช้เป็นไวนิล
ค่ะ
ครับเพราะว่ามีความทนทานแล้วก็ดูแลรักษาง่ายที่สุดเมื่ออยู่ใกล้กับสิ่งที่ใกล้กับไอทะเล
ค่ะ ถูกก็ทนต่อไอทะเล ให้คนอยู่อาศัยไม่ต้องมาปวดหัวกับการ maintenance ในอนาคต
แล้วก็สิ่งที่เขาให้มานะครับเป็นสเปคมาตรฐานโครงการก็คือกล้องต่างๆเป็นของเจสซี่นะครับนำเข้าจากอิตาลี แล้วก็สุขภัณฑ์นะครับอื่นๆนะครับเขาก็ใช้ของโคเลอร์นะครับนั้นก็เป็นแบรนด์ที่เขาเลือกนำมาใช้กับลูกบ้านที่นี่ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ
ค่ะ สำหรับห้องน้ำก็จะได้เป็น Double Access หมายความว่าก็คุณให้คนด้านนอกใช้ห้องน้ำได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยู่ด้านในคุณก็ใช้ห้องน้ำได้สะดวกเช่นกัน ไม่ต้องเดินอ้อมออกมาข้างนอกผ่านกลิ่นเนื้อกลิ่นสเต็กชวนให้เราหิวแทนที่เราจะได้นอน
ครับอ๋อกลางคืนคุณยังหิวอีกเหรอฮะ
ค่ะ <laughs> จนตลอดละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู one bed อีกไซส์หนึ่ง แต่ไซส์เนี้ยจะมีความพิเศษอยู่ตรงระเบียง ไปดูกันดีกว่าว่าจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
คุณรู้รหัสเปิดเข้าห้องที่นี่ได้ไงครับ
Welcome to my room ค่ะ
โอ้โห นี่ ห้องนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือจุดเด่นของการที่เปิดเข้ามาแล้วก็ความโล่งโปร่งของห้องมีขนาด กว้างขวางนะครับ อยู่สบายมากขึ้น เพราะนี่คือ
ใช่
ห้อง one bed ขนาด
57 ตารางเมตร
นี่ก็เหมาะกับคนที่ต้องการพื้นที่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ หน้ากว้างมากขึ้น ได้ความสบายตาของมุมมองในการอยู่อาศัย ห้องนี้ที่มากกว่าห้อง one bed ห้องแรกก็คือคุณจะมีพื้นที่ที่ทำชั้นตรงนี้เพิ่มได้อีกนะฮะสำหรับคนที่มีของมีอะไรมากยิ่งขึ้น
เพิ่มเติมตรงนี้เราอาจจะทำเป็นชั้นกว้างๆ
ครับ
เอาไว้ใส่กระเป๋าเดินทางได้ไหมคะ เรามาถึงเราแบบว่าเรามานอนพัทยา 3 วัน 2 คืน กระเป๋าเราประมาณ 10 ใบ
ลงเครื่องมาครับผม
เราก็ใส่ไปเลยค่ะ กองข้างบนอีก
ฮะ
2-3 ใบ
โอ้โห
เสร็จแล้วข้างบนเราจะเป็น prop ก็จะเป็นหมวกสานใบเท่านี้
ครับ
อะไรอย่างงี้นะคะ
ครับ
เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ได้เหมือนกัน
คุณมีกระเป๋ากี่ใบนะครับ
10 ใบ
คุณมาพัทยาคุณใช้กระเป๋า10ใบ
ค่ะ
คุณไปยุโรปใช้กระเป๋ากี่ใบครับ
2 ใบ
ทำ <laughs> ไมมันขนาดนั้นนะฮะมันต่างกันนะฮะ
ไม่มีตังค์ตังค์หมดไปกับค่าตั๋วแล้ว
ครับผม ฮะทางนี้นะครับก็จะ access เข้าห้องน้ำนะครับได้จากฝั่งตัวครัวได้เลย
อ๋อ คือลักษณะ layout เนี่ยคล้ายกัน แต่ความแตกต่างก็คือเขามีพื้นที่ที่ขยายมากขึ้นใช่
ใช่ครับ ขนาด พื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้น
สำหรับห้องที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นแบบนี้ ความพิเศษก็คือตรงนี้เราจะได้เป็น washlet
ครับ
ก็สบายๆกดตึ๊บ
เป็น washlet สวยงามมากจาก
สะดวก
Kohler นะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มขึ้นเหมือนกันอัปเกรดขึ้นมาจากห้องไซส์นี้ก็คือหน้าตาของตัวก๊อกของเจสซี่นะครับก็จะได้ ดีไซน์ที่สวยมากขึ้นด้วย
ใช่ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาทำเป็นแบบระบบน้ำร้อนน้ำเย็นให้อยู่แล้ว เชื่อมมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่านี่สบายกว้างๆ
ถ้าสังเกตนะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างมากขึ้นนั่นก็คือขนาดของกระจก
ใหญ่กว่าอีกเหรอคะ
บานนี้ใหญ่กว่าห้องที่แล้ว
โอ้โห
นะครับนี่มันก็จะเต็มตามากขึ้น คุณก็จะได้วิวแบบ ทะเลนะฮะเวลาพระอาทิตย์ตกดินนอนหันไปชม
เขาก็จะกั้นตรงนี้ไว้ให้คือทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนแอร์ก็จะเป็นแบบ conceal
ใช่
ก็จะฝังไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ
สิ่งที่ทำให้ห้องมันมีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยที่เป็นรายละเอียดเล็กๆที่เขาใส่ใจทำก็คือการที่ทำให้ระเบียงไม่ได้วาง คอมเพรสเซอร์แอร์ไว้เลย
เอาคอมเพรสเซอร์ไปไว้ไหนคะ
เขาจะเก็บไปไว้ด้านหลังอาคารนะครับที่ส่วนกลางรวมกันเพราะฉะนั้นคุณจะได้ระเบียงที่มีพื้นที่ใช้งานเต็มๆของคุณเองและเมื่อมันมีพื้นที่ใช้งานได้มากขึ้นนั้นสิ่งที่เขาทำให้เรานั่นก็คือ
อ๋อ Bathtub ทาดา
นี่ อันนี้เราไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าฝนกำลังสาดอย่างรุนแรงอยู่ฮะด้านนอกนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นคุณผู้ชมเห็นก็คือว่าเขามีตำแหน่งวาง bathtub ไว้ด้านนอกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น benefit นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับห้องที่มีขนาดใหญ่คุณก็ได้มุมมองการอาบน้ำที่เสมือนลอยอยู่กลางอากาศ
ค่ะ ถูกต้อง
ลอยอยู่กลางทะเลนะครับชมวิวทะเลไปอาบน้ำไปค่าเฉลี่ยของเวลาที่ใช้ในการอาบน้ำที่นี่น่าจะมากกว่าที่อื่นอย่างเห็นได้ชัดแน่นอน
ถูกต้องค่ะ มีต่ำๆละชั่วโมง
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม 44th floor
อ๋อถึงแล้ว
doors opening
ค่ะ
ครับผม <laughs> คุณไม่ถามนะว่าผมทำอะไรครับผม
ดิฉันก็เล่นด้วยกับคุณนะคะคือตอนนี้เนี่ยเรากำลังจำลองว่าเราได้ขึ้นลิฟต์ส่วนตัวของเรามาที่ห้อง
อ๋อ ใช่ ครับ
two bed
คือโครงการนี้นะครับ ห้อง Two Bed เนี่ยจะอยู่มุมของอาคาร
ค่ะ
และจะเป็นห้อง type เดียวที่มี
ลิฟต์ส่วนตัว
ถูกต้องเข้ามาอยู่ในห้องเลย
ใช่
แล้วก็นี่ครับโผล่ขึ้นมานะครับในลิฟต์ชั้น 44 เพราะตอนนี้เราจะพาไปดูห้อง
ค่ะ
Two Bed ที่มีความพิเศษ เพราะตั้งแต่ชั้น 44 ขึ้นไป เราจะได้ห้องที่มีceiling สูงพิเศษถึง 3.5 เมตร
ใช่ และห้องนี้นะคะเป็นห้องขนาด 87 ตารางเมตรค่ะ
ครับ ส่วนนี้นะครับเมื่อเราเดินออกมาจากลิฟต์ตรงนี้จะเป็นเหมือน
คอน
foyer ส่วนตัวของเรา เพราะว่าเราสามารถที่จะออกไป
ค่ะ
corridor ด้านนอกผ่านประตูตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเป็นการเวลาเราจะไปใช้พื้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ
เราไปขึ้นลิฟต์ตรงกลางแต่เราจะเข้าบ้านออกบ้านใช้ลิฟต์ส่วนตัวครับผม
อ๋อ เราใช้ลิฟต์ได้ค่ะ
และนี่นะครับก็คือห้อง two bed ขนาด
87 ตารางเมตรพูดไปแล้วค่ะ
ครับผมขอโทษครับ
เข้ามาตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เรากำลังจะเดินไปที่ห้องนั่งเล่น นี่เป็นไง
ครับ
ให้ดูความพิเศษ
นี่ก็คือบริเวณ living area นะครับที่เขาเชื่อมฟังก์ชันของห้องนั่งเล่น
ค่ะ
แล้วก็โซน dining kitchen เอาไว้ด้วยกันนะครับ
ใช่ซึ่ง
เป็น open area ขนาดใหญ่
ถูกต้องเราจะได้อันนี้เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ก็คือสำหรับว่าแบบว่าอะอย่างคุณเวลาคุณอยู่ห้อง two bed คุณก็อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่หรือญาติญาติพี่น้องมาเราสมาชิกในบ้านเราในห้องนี้ก็จะอยู่กันหลายท่านนะคะฉะนั้นเราก็จะมีพื้นที่เหลือเฟือเลย
ครับ
ให้คุณแม่มาทำอาหาร คุณแม่ต้องทำอาหารอยู่แล้วแน่นอน
ครับ
ก็จะมีพื้นที่ครัวตรงนี้นะคะเขาจะให้มาแบบนี้นั่งทานข้าวกันตรงนี้ได้เลยค่ะ
ก็จะเห็นว่าตำแหน่งนะครับ ตัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็จะกว้างขวางมากขึ้นนะครับทำให้ฟังก์ชันในการใช้งานเราก็มีหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ
อย่างตัวเตานี้ครับก็จะได้เป็น
สีหัว
สีหัวนะครับใช่นี่ก็จะมีพื้นที่ตู้ด้านบนนะครับ
ของเทก้า
เพิ่มมากขึ้น
ใช่พอทีนี้ในส่วนของ living เนี่ย เราก็จะสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ใหญ่ขึ้นนะคะ เราสามารถเนี่ยวางโซฟาทรงตัว
อืม
L แบบนี้ได้เลย ดูหนังกันได้สบายๆ
ครับ
แล้วก็แถมคนที่ทานอาหารอยู่ ดูหนังกับเราได้ด้วย
มันก็จะเป็นมุม
อ่า
พักผ่อนนะครับ สบายๆ มุมโปรดของคนในครอบครัวได้เลย
ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญครับห้องนี้ที่แตกต่างจากห้องอื่นๆ ใน living เนี้ยก็จะเป็นกระจกเข้ามุม
อ๋อ
มุมมองในการที่คุณเปิดชมทะเลจะกว้างกว่าห้องอื่น
กว้างมากขึ้น แล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างหลากหลายมากขึ้น
ใช่ครับ
เอาจริงๆ ตรงนี้ถ้าเรามองไปด้านข้างเนี่ย เราจะเห็นวิวเมืองสวยๆของพัทยาด้วยนะ คุณจะเห็นป้ายพัทยาซิตี้ตรงนั้นเลยนะ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
และความพิเศษนะครับของห้องนี้ที่ให้ประสบการณ์การพักอาศัยที่ไม่เหมือนใครเลย
ยังไงคะ
คุณจะมีจากุซซี่เป็นของตัวเองอยู่ที่ระเบียงครับ แล้วเป็นอะคริลิกใส นั่นหมายความว่าคุณไปนั่งแช่
อ๋อ
ลงไปในสระของส่วนตัวของคุณชมวิวทะเลได้แบบไม่มีใครมาแย่งคุณเลย มีไม่กี่ยูนิตที่ได้แบบนี้
อื ม
อย่างที่ทราบว่า Two Bed มันมีแค่ 2 ยูนิตต่อชั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วนี่มีเฉพาะชั้นที่เป็นเพดานสูง 44 ขึ้นไปเท่านั้น
อ๋อพาไปดูที่ห้องนอน แบบเป็นอันนี้เป็น second bedroom ก่อน
เนื่องจากว่าเราอันนี้ก็คือเป็นห้อง two bed เนาะ
ค่ะ
นี่คือห้องนอนสำหรับ guest หรือว่า เป็นห้องนอนที่2
ขอทราบเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเอาห้องนอนที่2ให้มาอยู่โซนนี้
ครับ
เห็นริมทะเลแล้วถ้าเกิดว่าฉันอยากนอนห้อง master ของฉัน แล้วทำไมห้อง master ฉันอยู่ไหน
ห้อง master เนี่ยจะอยู่ถัดไปด้านใน
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้มันมีความสงบในการพักผ่อนมากกว่า
อื
ครับแต่ก็ยังมีกระจกบานใหญ่ให้สำหรับชมวิวด้วยเหมือนกัน
ม ค่ะ
เริ่มไปชมกันดูดีกว่า
โอเคนี่ห้องติดกับห้องน้ำสามารถใช้ห้องน้ำได้อย่างสะดวกมากๆตู้มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยบิวเข้าไปด้านในตรงนั้นแล้วกระจกก็ให้บานใหญ่แบบนี้เหมือนกัน
ครับ อ๋อ ครับผม
ทำให้เกสของคุณก็สามารถเห็นวิวทะเลเห็นวิวเมืองสวยๆได้เช่นกันค่ะคืออย่างที่บอกเวลาเรามาบ้านพักตากอากาศเราก็ส่วนใหญ่เราก็อยากจะมาใช้เวลาร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
เนี่ยเขาก็ให้พื้นที่ในการใช้เวลาร่วมกันอยู่ตรงนั้นได้อย่างเต็มที่แต่ถึงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนนี่
เข้ามาอยู่ด้านใน
เขาก็จัดความเป็นส่วนตัวให้คุณด้านนี้เลย อันนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ
อันนี้ก็ให้ feel เหมือนพักอยู่โรงแรมเลยนะ
รับอะไรดีคะ
อยากรับน้ำร้อนๆสักแก้วหนึ่งครับผม
น้ำร้อนๆนะคะ หมุนทางนี้เลยค่ะ
<laughs> ก็คุณจะได้ส่วนที่เป็นอ่างล้างหน้านะครับ แบบ His and Her
อืม
นะฮะ ก็จัดนะครับ เข้ามาอยู่ด้านในห้องให้อารมณ์เหมือน feel ที่เราไปนอนพักโรงแรมนะฮะ
ใช่ใช่
ครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็มีฟังก์ชันนะครับ ห้องน้ำที่เขาแบ่งส่วน
โซนไว้
เรียบร้อยนะครับ ส่วน shower นะครับ
ใช่
กับส่วน water closet
มั่นใจได้ว่าโซนเปียกของคุณไม่มีทางไปกระทบกับโซนที่คุณใช้งานตรงนั้นแน่นอนนะคะ
คุณเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เขาทำไว้คือเป็นกระจก ตั้งแต่ด้านข้างของส่วน shower นะครับ นี่คุณมี bathtub ด้านใน
ค่ะ
และมีกระจกเข้ามุมให้มองออกไปด้านนอก ยังเห็นทะเลอยู่ คุณนั่งอยู่บนโถสุขภัณฑ์นี้
ค่ะ
คุณก็ยังสามารถมองทะลุออกไปชมวิวด้านนอกด้วย
โอ้โห
เขาก็คือการวางแผนออกแบบมาแล้วว่าทุกๆห้องนั้นมีมุมได้ชมวิวเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
มีทะเลเป็นของตัวเอง
ใช่
ใครว่าพาฉันมาอยู่ข้างหลังแล้วฉันจะไม่เห็นวิวทะเล
ห้องนี้เนี่ยจะกระจกเข้ามุมตรงบริเวณด้านหัวนอนนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่เปิดขึ้นมานี่ก็จะได้แสงธรรมชาติเข้ามากว้าง
แสงธรรมชาติเยอะแน่นอนค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือห้องตัวอย่าง 3 ห้องที่เราพาชมกันในโครงการอารมณ์ วงศ์อมาตย์
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์พัทยาที่เราพามาชมกันในวันนี้
ความประทับใจเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่ออกแบบมาภายในห้องนะครับ สิ่งที่หาไม่ได้ก็คือทำเลที่ตั้งของโครงการ
ค่ะ
ที่อยู่ในหาดที่สงบ และก็เป็นส่วนตัวที่สุดแห่งหนึ่งในพัทยาและที่สำคัญนะครับ การที่เราเลือกซื้อบ้านพักตากอากาศ ในทำเลที่เป็นทำเลแห่งอนาคต มีการเจริญเติบโตที่ดีต่อไปในข้างหน้า ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและมั่นใจว่าบ้านที่เราเลือกนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้
แถมคุณยังได้วิวทะเลสวยๆ ได้ความเป็นส่วนตัวแบบนี้ เรียกได้ว่าอีก100 ปีก็ไม่มีอะไรมาบังวิวคุณนะคะ
แน่นอนครับ และนี่ก็คือความน่าสนใจนะครับของโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์พัทยาที่เราทั้งสองคนพาทุกคนมาชมกันในวันนี้ครับ
ผลงานที่เป็น rare item รังสรรค์ด้วยทีมงานคุณภาพและความตั้งใจของ Developer ทั้ง 3 เจ้าแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรอย่างแน่นอน ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเป็นเจ้าของสิ่งนี้ได้บ่อยๆ มุมที่ดีที่สุดของพัทยาอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว
ครับผม
จะรออะไรอีกล่ะคะ อารมณ์วงศ์อมาตย์พัทยาค่ะ ขอเชิญทุกคนเยี่ยมชมโครงการจริงในวิวจริงที่นี่ได้เลยค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราที่ Living Sneak Peek Channel กันด้วยนะครับ
ค่ะแล้วโครงการหน้านะคะ เราจะพาไปแอบดูคอนโดที่ไหนต้องติดตามกันได้ที่นะคะ ตอนนี้ บ๊ายบาย
ก็แก้ใหม่แก้ใหม่
โอเค
5 4 3 2
Living Sneak อ้าว
โอเค
ใช่ไหมโอเค
หนูลอง
Living Sneak Peek
แอบดูคอนโด